สวัสดีครับ วันนี้ครัวเที่ยวตามใจกำลังจะทำเมนูนี่นะครับ มะเขือยาวนะฮะเราจะนำมา ยัดไส้ ด้วยหมูสับนะครับแล้วก็ เอามาชุบแป้งทอดนะครับ วัตถุดิบและส่วนผสมหลักๆจะมีดังนี้นะฮะมะเขือยาวนะครับหมูสับนะฮะเดี๋ยวเราจะตำ พริกไทยเม็ดนะครับรากผักชีกระเทียมนะฮะแล้วก็นำมาหมักหมูปรุงรสด้วยซอสปรุงรส ฝาเขียวกับซีอิ๊วขาวนะครับ เสร็จแล้วเราก็ นำมายัดไส้ในมะเขือยาวนะฮะ หลังจากนั้นเราจะ ชุบด้วยแป้งทอดกรอบแล้วก็นำไปทอดนะครับเป็นเมนูคิดค้นขึ้นใหม่นะฮะ เดี๋ยวมาชมหน้าตากันว่าหน้าตาจะเป็นอย่างไรนะครับเดี๋ยวตำเครื่องหมักก่อน โอเคนะครับครับตำเครื่องหมักนะฮะแล้วก็เอารากผักชีลงไปตำก่อนนะครับ ต้องให้ละเอียดนะครับ ตามด้วยพริกไทยเม็ดนะครับ กระเทียมนะครับ เสร็จแล้วเราก็ตำให้ละเอียดนะฮะ เดี๋ยวเอามาหมักหมูนะครับ ก็ใส่หมูลงไปนะฮะแล้วก็ปรุงรสชาติด้วยซีอิ๊วขาว นะครับซีอิ๊วขาวนะฮะแล้วก็ ซอสปรุงรสฝาเขียวนะครับก็เป็นอันเสร็จ ได้เดี๋ยวถึงวิธีการยัดไส้แล้วมาชมกันอีกทีนะครับ วิธีการยัดนะฮะให้เรา หลังจากผ่ามะเขือยาวแล้วก็เราก็นี่ครับยัดแบบนี้เหมือนแซนด์วิชนะครับยัดเข้าไปนะฮะ โดยที่หมูสับให้เราผสมแป้ง มันเล็กน้อยนะฮะเขาจะได้เกาะตัวกันดีนะครับ เสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะไปชุบในแป้งทอดกรอบแล้วก็นำไปทอดนะฮะ โอเค ไปถึงเวลาทอดมาชมกันอีกทีนะครับ ครับหลังจากที่เรายัดไส้มะเขือยาวเสร็จนะฮะก็หน้าตาเป็นแบบนี้ ครับ แล้วเราก็ละลายแป้งทอดกรอบนะครับ เดี๋ยวเราไปชุบแล้วก็นำไปทอดนะฮะ ครับตั้งกระทะใส่น้ำมันรอให้กระทะ รอให้น้ำมันร้อนนะฮะเสร็จแล้วเราก็เอามะเขือยาวเราไปชุบแป้งนะครับแล้วก็นำลงไปทอดนะครับ ครับนี่ก็เป็น มะเขือยาว ยัดไส้ชุบแป้งทอดนะครับ ทานพร้อมกับน้ำจิ้มออกเปรี้ยวๆหวานๆนะฮะ ลองทำทานกันดูครับทำไม่ยาก รับรองอร่อยแน่นอนนะฮะ อย่าลืมกดติดตามที่ตามใจ .com ด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ